เมนู fish and chips ที่กรรมการเกิดมาไม่เคยเห็น
เฮ้ย โอ้โหน่ากินมาก
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโอมและเมนูของเขาครับ
ละมุน
อันนี้เนื้อมันแน่นมาก
ครับ
เนื้อมันแน่นนะครับ
ท่านผู้การครับ ภารกิจต่อไป มีผลต่อความอร่อยครูเงาะได้แล้วนะครับครูเงาะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลอยตัวแล้วนะคะอ๋อโอเคค่ะ
ความชำนาญอย่างหนึ่งของโอมในการหาวัตถุดิบปลาก็คือบางครั้งเขาจับเอง
ฮะ
ค่ะ
บางครั้งเขาจับเองเดี๋ยววันนี้ครับเขาจะพาเราออกเรือไปจับปลา
โอ้
ซึ่งจะมีโจทย์ซ่อนอยู่ จริงๆแล้วเรามีโจทย์อยู่3เงื่อนไขเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติม
ครับ
พอถึงจุดที่อธิบายผมจะเสริมแต่ว่าผมจะบอกว่าตรงนี้จะมีคนได้กินอีกหนึ่งท่านครับ ทีมงานครับมาครับ
อืม โอ้
วันที่1ครับ เราเดินทางจากเกาะลันตา
ครับ
จังหวัดกระบี่ครับ
ครับ
โอ้โห
สี
เรือก็คือเรือชาวประมงเนาะ
เรือชาวบ้านเลยครับชาวบ้านก็ออกหาปลาอย่างเงี้ยครับเรืออย่างเงี้ยครับ เรือหางยาวเนี่ยครับ
เวลา 7:30 น.ครับออกจากฝั่งครับ เดินหน้าสู่เป้าหมายในการไปตกปลาครับ สังเกตนะครับเหยื่อต่างกันนะครับ เหยื่อต่างกันนะครับ เบ็ดคันแรกคือหมึกนะครับ เบ็ดคันที่สองนี่คือปลาครับนี่เขาเรียกปลาอะไรครับ
ลูกปลาครับ เป็นปลากระพงเหลืองครับ
ปลากระพงเหลือง เบ็ดคันที่สามใช่อะไรครับ
เป็นเหยื่อปลอมครับ
เหยื่อปลอมท่านกรรมการครับมี1 2และ3ครับ เป้าหมายคือ เบ็ดไหนจะได้ปลาครับ และได้ปลาเป็นเบ็ดคันแรกท่านเลือกครับ1 2หรือ3ใครตอบถูก ได้ชิมเป็นท่านที่2ครับต่อจากครูเงาะ โตครับ1 2หรือ3ครับ1นี่คือหมึก2คือลูกปลาครับ3ก็คือเป็นเหยื่อปลอมคิดว่าเบ็ดคันไหนจะตกปลาได้ก่อนแล้วมีการสบตาไม่ได้ไม่ได้โอ้โหคุณจะใจอ่อนคุณจะใจอ่อนอย่าใจอ่อนคุณอย่าไปสบตา
ทำตาปิ๊งปิ๊งเหรอ
ผมทำตาปิ๊งๆเลยเมื่อกี้ผมแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
อย่าไปสบตาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ ผมว่า สองครับ
โตว่า2ตกใจพี่ไหม
เบอร์2เป็นเบอร์ที่ผมจะไม่เลือกเลย
นี่ พี่เลือกเบอร์อะไรครับ
ผมเลือกเบอร์3ครับ
เบอร์3เหยื่อปลอมเพราะ
เพราะว่าผมว่า มันมีน้ำหนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ปลาที่มันมีชีวิตแล้วมันก็จะไม่ได้ลงไปลึก
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ส่วนอันที่3ผมเน้นความลึก
ครับ
ผมเน้นความใหญ่ของปลาด้วยแล้วจะได้เพราะเหยื่อปลอมมันจะดิ่งลงไปเลยแล้วปลามันจะฮุบง่ายกว่า
เอาเป็นว่าที่พี่เขาอธิบายมามันใกล้เคียงความจริงในหลักการตกปลาไหมครับ
เขาอาจจะไม่เข้าใจ
นี่ จริงๆ
เขาเอากี่เปอร์เซ็นต์ ใกล้ความเคียงจริงกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็ม100ให้เท่าไหร่ฮะที่แกพูด
สัก 50ครับสัก50
50เอาเป็นว่าผมสรุปว่าเป็นการเดาสุ่มอะเนาะ
ครับ
สุ่มถูกครึ่งหนึ่ง
ขอโทษนะพี่
ถูกครึ่งหนึ่งก็เก่งพี่ตอนเนี้ยโตเลือก 2พี่หอยเลือก3ครูครับครูเล่นเล่นครูเลือกเบอร์
ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
1 ถ้าครูตอบถูกครูได้สิทธิ์มอบให้ใครก็ได้
เอาไม่ใช่เบิ้ลเหรอคะ
ไม่ได้เบิ้ลครับครูครูมันเยอะมาก
โอ้โห จิตใจจะไม่แบ่งปันเลย
แหม
เดี๋ยวครูเห็นนะครูจะบอกว่าครูเบิ้ลไม่ไหว
อ๋อเหรอคะ
มันเยอะมากมัน
โอเค
ครู
อลังการมาก
จะเบิ้ลเลยเหรออันนี้
เผื่อ
มันไม่ใช่ character ครูเลยออกทางตะกะนี่ต้องผมแล้วนะ
แบบต้องเก็บไปฝากคนที่บ้านบ้าง
อ๋อโอเคโอเค
1คือครู
ค่ะ
2คือโต3 คือพี่หอยนะครับทีมงานครับไปลุ้นกันครับว่าเบ็ดคันไหนตกปลาได้ก่อนครับ
ครับ
โดยลักษณะก็คือเราก็ตกแล้วเราก็รอใช่ไหมครับรอว่าเขากินเหยื่อที่คันไหนก่อน
ใช่ครับ ครับ
ท่านผู้การครับนี่ไม่ได้เป็นการตกเล่นนะครับตกเป็นอาหารครับ
ได้แล้ว
นี่คันเบ็ด1ครับ
ยังครับเช็คเหยื่อครับ
ยังมีหมึกอยู่ฮะยังอยู่ครับไม่ใช่ว่าโดนต่อไปแล้ว
เช็คเหยื่อเช็คเหยื่อ
ยังครับ
ยังอยู่
หนวดยังอยู่ครบเลย
สปีด10 เท่านะครับ ไปเรื่อยๆครับ ออกเรือมาตอน 7:30 น.นะครับ ผ่านไป1ชั่วโมงครับ
ไม่ไปดูเบอร์3บ้างเหรอครับ
speed 10 เท่าตอนนี้เริ่มโทรหาแฟนแล้วครับ
ไม่เขาไม่ได้โทรหาแฟนเขาโทรหาปลา
ว่างมากครับ ครับ อ๋อช่วยมากินเหยื่อ
กินสักทีเธอ
ช่วยมากินเหยื่อหน่อย
ไอ้น้องช่วยจัดให้พี่หน่อยอะไรอย่างนี้
พระอาทิตย์จะตกอยู่แล้วนะ
3 ชั่วโมงผ่านไปครับ
โอ้โห
โอ้ย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
แล้วเวลาไปหาปลาจริงๆอย่างนี้มันเป็นแบบนี้ไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับเราลงเรืออะไรด้วยครับอันนี้เราเป็นเรือประมงชาวบ้านมันไม่มี sounder ไม่มี GPS อะไรเลย
อ๋อเราไม่รู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ใช่ครับใช้ความ
อันนี้เป็นการต่อสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้เอาเทคโนโลยีมาช่วยนี่ผ่านไปแล้ว8 ชั่วโมงนะครับ
โอ้ 8 ชั่วโมง
ท่านผู้การครับ วันแรกออกเรือไป ตกปลาอยู่8 ชั่วโมงไม่ได้ปลาสักตัว
โอ
เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราไหมครับ
้
เคยครับ
ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เวลาที่มีผู้ร่วมรายการมารายการเราแล้วบอกว่าบางวันออกเรือไปอ่ะ ไม่ได้ปลาไม่ได้อาหารทะเลไม่คุ้มค่าน้ำมันเป็นแบบนี้
ครับ
ถูกไหมครับบางทีชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ครับมันคือเรื่องจริง ที่เราตั้งเงื่อนไขว่าคันเบ็ดคันไหนปลากินก่อนก็ไม่มีปลากินเลย ยังไม่มีใครตอบถูกครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับไปกันต่อท่านผู้การครับวันที่2ออกไปตกปลาอีกครั้งหนึ่งเงื่อนไขพิเศษคราวนี้ครับ
ครับ
ใช้เหยื่ออะไรก็ได้ เทคนิคอะไรก็ได้ ตกปลาให้ได้น้ำหนักมากที่สุด ผมสอบถามเป็นข้อมูลนะครับ
ครับ
ในชีวิตของโอมเคยตกปลาได้น้ำหนักมากที่สุดกี่กิโลครับ
เกือบ40 โลครับ
เกือบ40 กิโลตัวใหญ่มากนะครับ ช่วยทำมือหน่อยครับ 40 กิโล
โอ้40 โลเกินนี้ครับ
40 กิโลนี่คือใหญ่มากครับ
ครับ
นี่คือที่เขาเคยทำได้นะครับเฉลี่ยกลางๆประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ จริงๆ ถ้าเกิดปลาทะเลก็ 5 โล 8 โลอะไรเงี้ยครับ
10 โล
10 โลนี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับปลาธรรมชาติปลาทะเลแล้วครับ
แต่ได้บ่อยไหม
ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ
ครับ ดังนั้นนี่คือข้อมูลเขานะครับทีมงานครับพี่สุขอป้ายครับ ใครตอบได้ใกล้เคียงที่สุดได้ชิมครับ เป็นศึกระหว่างพี่หอยกับโตครับครูเงาะครับครูมีสิทธิ์ตอบและเลือกได้ว่าอยากให้ใคร
ให้ใครโอเค
ใช่
ใหญ่สุดก็
เขาบอกเลยนะครับว่าเคยใหญ่สุดเนี่ย40 กิโลแต่ว่าเฉลี่ย5 โล 8 โล 10 โลก็ได้ แต่วันนั้นไม่รู้ว่าเขาจะได้กี่กิโล
โอเค
ใครตอบได้ใกล้เคียงที่สุด คนนั้นได้กินครับ ทั้ง3ท่านเขียนเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
รบกวนช่วยหันมาพร้อมกันนะครับ1 2หันครับ พี่หอยว่าได้8 โลครูเงาะว่า13
ค่ะ
โตว่า10ทีมงานครับ เข้าสู่ภารกิจครับได้ปลาน้ำหนักกี่โลครับ
อุ้ย
ออกเรือวันที่2นะครับเวลา 7:30 น.ครับ เราเปลี่ยนจุดเนาะ
ใช่ครับ
นี่ไปที่เกาะไหนครับเหยื่อเหมือนจะเป็น หมึก
ปลาหมึกครับ
หมึกกระดองเอามาตัดไหมเรียกหมึกอะไร
หมึกกล้วยครับ
หมึกกล้วยนี่คือหมึกกล้วยเอามาตัดนะครับ บางส่วนครับ เราหมายตาว่าอยากได้ปลาประมาณปลาอะไรครับ
อันนี้ก็หาพวกปลากองพวกปลาอังเกยพวกปลาเก๋าดอกแดงพวกนี้
ซึ่งน้ำหนักเขาน่าจะอยู่ประมาณสักกี่กิโลถ้าได้
1 ถึง 3 โล
1 ถึง 3 โลถ้าได้คือ 1 ถึง 3 โลนะครับ
ครับ ไม่ตอดไม่อะไรเลยนะฮะเงียบจ้อยเลย
เอาใหม่ อ้าวมีเปลี่ยน
เหยื่อแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ
โอเค
แล้วก็โอ้โหเหวี่ยงไกลมากครับ ดูน้ำก็สงบนี่ครับ
ใช่ครับคลื่นลมดีมากเลยครับ
นี่บ่าย 3แล้วนะครับ
ร้อนอย่างเดียวเลยครับ
คือสำหรับคนอยู่บนเรือเนาะ
ใช่ก็คือคนบนเรือคือกลัวเรื่องลม
ยังไม่ได้สักตัวเลย
อย่าบอกว่ามีวันที่3นะ
โห ไม่ร้อนเหรอพี่
ร้อนมาก
เออ
วันอะ
พี่อะดูไม่ร้อน
ตั้งแต่8 โมงเช้าไม่มีหลังคา
ท่านการครับ
จริงเหรอวันที่สองก็ไม่ได้เหรอ
อย่าบอกนะว่าวันที่3
วันที่2ก็ไม่ได้ปลาครับ
โอ้
เอ้า
เอา
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับทีมงานเนี่ยตั้งใจไปถ่ายทำกันวันเดียวครับ
วัน
อ่า
แต่ปรากฏว่าถ่ายทำไป2วันก็ไม่ได้ปลาครับจนเราตัดสินใจกันว่า เราจะไปวันที่3ต่อไหมนี่ไม่มีใครถูกนะครับเอางี้ก่อนนะครับไม่มีใครถูกนะท่านการครับเขียนป้ายครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเราไปต่อวันที่3ไหม คิดว่าไปหรือไม่ไปครับ
เอาเท่านั้นเหรอคะ
เท่านั้นเลยครับเราไปต่อวันที่3ไหมครับไปหรือไม่ไปครับตอบพร้อมกันนะครับ เราไปต่อวันที่3ไหม ชูป้ายครับ ไป พี่หอยบอกไม่ไปพอเถอะหิว
มาถึงตอนนี้
ผม
คือตอนอ่านรายการนี่หิวแล้ว
หิวแล้ว
หิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว
เดี๋ยวคำเฉลยเนี่ยจะเป็นคำที่ ซื่อตรงที่สุดจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ผมจะให้โอมเฉลยว่าวันนั้น เราไปตกปลาวันแรก
ครับ
วันที่2และเราไปวันที่3ไหมครับ
ไปครับ
แน่
ไปสิ
ไปวันที่3ครับ แล้วได้ปลาไหม
ไปทำไม
ไม่ได้ปลาครับ
เฮ้ย
อ๋อเหรอครับ
วันที่3 ก็ยังไม่ได้เหรอคะ
วันที่ 3ก็ไม่ได้ปลาครับวันนั้นเป็นวันที่สะท้อนชีวิตวิถีชาวประมงจริงๆครับว่ามันคือความไม่แน่นอน
ใช่ครับ
ขนาดเรามีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับเรือเราไปที่ไหนก็ได้เรามีเหยื่อพอสมควรเรามีคนที่มีประสบการณ์ในการตกปลาแต่มันก็ไม่ได้ปลาครับมันคือชีวิตจริงของชาวประมงจริงว่าไม่รู้ว่าท้องทะเลวันนั้นจะใจดีกับเราหรือไม่
ครับ
เรื่องนี้มี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกคืออาชีพชาวประมงไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยนี่คือเรื่องแรกกับเรื่องที่2นะครับผมถามว่าไปหรือไม่ไปเนี่ยมีตอบถูก2ท่านนะครับก็คือโตตอบถูกว่าไปโตได้กินนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ครูครับครูตอบถูกว่าไปครูได้กินนะครับ
ครับ
แต่อันเนื่องมาจากครู
ค่ะ
ได้กินแล้วครูมีสิทธิ์อยู่ในตัวเอง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ให้ครูคิดไว้ก่อนว่าครูจะโอนสิทธิ์นี้ให้ใครไหมนะครับทีมงานครับช่วยดูให้หน่อยครับว่าพอหลังจากไม่ได้ปลานะครับนี่ไปเขี่ยเพื่อน
อ๋อค่ะ
พอหลังจากไม่ได้ปลานะครับโอมก็เลยติดต่อไปที่ partner
อ่า
เพื่อจะหาปลาดีๆมาสร้างสรรค์เมนูที่เรียกว่าสร้างความตื่นตะลึงให้กับท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ปลาที่ได้มาคือปลาตัวนี้ครับ
โอ้
โอ้โห
นี่คือปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นปลาโต้มอนครับ
เป็นปลาไทยไหมครับ
ปลาไทยครับ
ความลึกที่เขาอยู่แถวๆไหนครับ
มันอยู่ตั้งแต่น้ำ40 กว่าจนถึงประมาณเป็นร้อยก็มีครับแต่มันอยู่ผิวน้ำมันหากินผิวน้ำ
ครับครับ ครับเนื้อเขาตกโลละกี่บาท
ครับ เนื้อล้วนๆโลประมาณ600ครับ 600-700ครับ
ครับ 600-700นะครับสิ่งที่เราท้าทายโอมก็คือว่าให้โอมสร้างสรรค์เมนู fish and chip ที่กรรมการบอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็น
เฮ้ย
อะไรตื่นตะลึงขนาดนี้
จ้ะ
ให้เวลาในการทำอาหารนะครับ
ครับ
รบกวนโอมไปเตรียมตัวที่ด้านหลังเลยครับเชิญครับพวกเราครับโอมครับ
ได้ครับ
ท่านผู้การครับ ตอนนี้มีอยู่2เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยเมนูปลาชิ้นนี้ใหญ่มากไม่รู้ว่าเขาจะทำ fish and chips อย่างไรให้พวกเรารู้สึกว่าพิเศษแล้วก็ตื่นตะลึงกับเรื่องที่2เนี่ยสำคัญที่สุดครูเงาะเนี่ยมี2โควต้า ครูจะเก็บโควต้านี้ไว้เผื่อวันหลังให้ใครหรือครูจะให้เลยอะไรเงี้ยพี่หอยอยากจะสื่อสารอะไรกับครูครับ
อะไรคะดูไม่ค่อยออก ค่อนข้างเบี้ยวนะ
พี่จะสื่ออะไรเนี่ย
ไม่ได้สื่ออะไรผมไม่ได้พูดอะไร ผมใช้เชิง
ถ้าพี่พูดได้นะพี่มองกล้องนี้
ครับ
พี่อยากจะพูดอะไรกับคุณโจอี้ครับที่คุณเอาอันนี้ให้คุณเงาะเนี่ย
มันเป็นการปฏิบัติแบบเชิงสัญลักษณ์ เป็นอะไรที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเรื่องอะไรนะฮะนอกจากความสัมพันธ์ที่ดี
ปากเราสั่นๆ
เป็นเชิงสัญลักษณ์
อ๋อแปลว่าครูเงาะต้องโทรเรียกโจอี้มาทานเงี้ยเหรอคะ
แล้วแต่ครูเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ครูเลย พี่หอยแสดงว่าคะแนนที่ยังไม่มา
อาจยังไม่มา
คะแนนที่ยังไม่มา
ขั้นแรกโอมเริ่มต้นด้วยการเตรียมซอสก่อนเลยครับซึ่งโอมบอกกับทีมงานว่ามีทั้งหมด3ซอสด้วยกัน ซอสแรกก็คือทาท่าซอส ซอสคู่หูสำหรับเมนู fish and chips ต่อมาก็คือ seafood mayo sauce ซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษที่ผสมผสานกันระหว่างอาหารฝรั่งและอาหารไทย ส่วนซอสสุดท้ายก็คือซอสมะขาม ที่คนมักชอบทานกับของทอดครับ เมื่อเตรียมซอสทั้ง3จนเสร็จโอมก็ทำการทอดมันฝรั่งกุ้งและปลาหมึกต่อ ทอดได้กรอบน่ากินมากครับ และสุดท้ายไฮไลท์ของเมนูนี้ก็คือปลาอีโต้มอนตัวนี้ครับ เมนู fish and chips จากปลาตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
ผมชอบโอมตรงไหนรู้ไหมวันที่ไปร้านเขาร้านแรกเรารู้สึก มันดีใจนะเวลาเราเห็นคนรุ่นใหม่เขาสร้างสรรค์เมนูอะไรที่แบบว่า
แล้วมันติดตลาดนะ
มันพิเศษแต่ใช้ปลาไทย
อร่อยจริงๆนะพี่เมื่อกี้มันหอมอร่อย
มาเพิ่มมูลค่า นี่ถ้าครูไปที่ร้านจะดีกว่านี้
จะยิ่งกว่าใช่ไหม
ตรงนี้มันไม่ใช่ครัวกลางไม่ใช่ครัวเขาจริงๆ
ใช่
ทีมงานบอกว่าตอนนี้ เมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เร็ว
โอ้ย
ชอบ
เดี๋ยวครูตัดสินใจอีกทีนึงนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อำนาจอยู่ในมือครูครับ
โอ้โห
พวกเราครับ
ทุกสิ่ง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโอมและเมนูของเขาครับ
อยู่ในมือเขา
โอ้
อลังจริงๆ
มากมาก
โอ้อลังมาก
โอ้โหกินมะนาวก็ได้นะ ชิ้นใหญ่มาก
เนื้อครึ่งตัวของปลาตัวตะกี้ครับ
นี่ครับ
อ๋อไอ้กลมๆนั้นไม่ใช่เนื้อปลาเหรอฮะ
อันนี้ทางนี้ครับก็เป็นปลาหมึกกับกุ้งครับ
กินหมึกก็ได้
เมนูนี้
กุ้งก็ได้
คิดไว้หรือยังครับจะเรียกว่าอะไรดีครับ
ผมว่าน่าจะเป็น Ocean and Chips
Ocean and Chips
ครับ
ยอด
ผมครับเรายกไปเสิร์ฟกรรมการกัน
ได้
วางที่หน้าครูเงาะเนาะ
ครับผม
โอ้โหเหลืองอลาม
หิวไหมพี่
อะไรนะ
พี่หิวไหม
อยากให้ฟังเสียงท้องร้อง
เมนูนี้ถ้าคิดราคาประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 7,000 ครับ
7,000
จานนี้เพราะว่าเครื่องเยอะจริงๆครับ
ครับ
โอ้มีกุ้งมีปลาหมึกด้วย
7 คน
อันนี้มาทั้งตัวเลยใช่ไหมฮะ
ครึ่งตัวครับก็คือเลาะออกมาทั้งแผ่นทั้งฝั่ง
ฝั่งเดียว
ใช่ฝั่งหนึ่งครับ
พี่หอยผมว่าพี่วักทองพี่ต้องมาแล้วครับ
อะไร
ตอนนี้น้ำจิ้มมี3เหมือนจะมี3ถ้วยนะครับน้ำจิ้ม3แบบที่ต่างกันยังไงครับ
อันแรกก็คือเป็น
ขอช้อนกลางด้วยนะครับ
เป็น tartar sauce standard ของที่ร้านแหละ
ครับ
ครับแล้วก็2อันที่เป็นน้ำจิ้มใหม่ก็คือจะเป็นซีฟู้ดมายองเนสมีความเป็นไทยเข้ามาครับและอีกอันหนึ่งก็เป็นซอสมะขาม
โอ้ยซอสมะขามนี่แหละที่อยากให้มี
ครับ
โอ้ยซอสมะขาม
ต้องจิ้มกุ้ง
ใช่ครับ
นี่น้ำลายสอเลย
ให้น้องโตก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลย
ก็จะเผ็ด
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วนะฮะ
2ครับ
2เหรอฮะ
ครับ
ผมว่าน่าจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งนะฮะ
ที่ไหนครับ
ที่สยามเพราะแถวนั้นจะมีคนไปเรียนการแสดงเยอะ
โอ้ชื่ออะไรนะครับอะไรครับ
ใช่ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
The อะไรนะฮะ
The
Drama อะไรนะ Academy อะไรบ้าง
The Drama Academy
พี่จำเบอร์โทรได้ไหมถ้าพี่จำเบอร์โทรได้เนี่ยเรื่องนี้เกิดเลย
เบอร์โทรอยู่ข้างหน้า
เบอร์โทรอยู่ข้างหน้านี้
นี่
กูว่าไงกู
หุยแบบเขาทำงานการบ้านดีมาก
วักทองนะ
ได้
วักทองวักทอง
วักทองไปเปิดแถวนั้นนะคนไปเรียนพวกการแสดงเรียนการพูดอะไรเยอะ
จานมาได้ไหมครู
อะไรนะคะ
ทีมงานเอาจานอีกจาน
เอามาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ทีมงานครับเอาจานอีกชุดให้พี่หอยหน่อยครับ
คุณไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลยนะ
ครับพี่ผมตะกะครับพี่ แล้วผมยังจะเอาซอสมะขามพี่ด้วยครับ
ได้ครับ
จะไปจิ้มซอสมะขาม
กุ้งเยอะไหมคะ
ใหญ่ไปกู
ปลาให้จิ้มไปไหนครับ
อันนี้คือ standard ครับ seafood mayo ลองดูได้ครับ จะเป็นรสแซ่บก็มีความเป็นไทยครับ
นี่
อยากให้พี่ซุปลอง seafood mayo ด้วย
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยอะครู
อ๋ออร่อยมาก
มีหมึกมีกุ้ง
มีหมึกมีกุ้งครับ
สาขาอารีจะมีเมนูเยอะกว่า
ใช่ครับอารีจะมีพวก tapas ด้วยจะมีพวก
อารีตรงไหนของอารีฮะ
อารีซอย4ฝั่งเหนือครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
เนื้อปลาดีมากนะฮะเนื้อปลาแบบนุ่มมาก
ผมว่าถ้าเราไปต่างประเทศนะเราชิมคุณภาพนี้มันก็คือคุณภาพ standard ระดับต่างประเทศที่เขาทำกันนะแต่ความภูมิใจคือนี่คือเนื้อปลาไทยที่เพิ่มมูลค่าและสร้างสรรค์เมนูโดยคนไทยครับ
ไม่ฮิตได้ยังไงเนื้อปลาแบบนี้เนาะ
โอ้โหเด็ดมากเด็ดมาก
ใจนึงก็อยากจะสรุปจบแล้วนะแต่อีกใจนึงขอกุ้งอีกตัว
มันปลาอร่อยแล้วมันเหมือนมันแน่นกว่ากระพงด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
บางทีกระพงเราตัดปุ๊บมันเละใช่ อันนี้มัน
มะขามคือดีมาก
ครับ
ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ปลาพวกนี้
ใช่ครับมันน่าเสียดาย
ถ้าไม่มีใครเอามานี่ผมว่า เสียชาติปลาจริง
ใช่
ร้านเราต้องจองไหม
ตอนนี้ สามารถ จองออนไลน์ได้ครับ
เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
โอเคท่านผู้การครับผมว่าน้องๆบอกว่าเราประมาณนี้ก่อนนะทีมงานเชิญครับ ท่านผู้การครับเราตัดเข้าเนื้อหารายการนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ได้
อยากเรียนถามว่าเมนู Ocean and Chips นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
Very good
ครับ
อร่อยมาก
ต้องบอกว่าเป็นคนไม่กิน fish and chips นะคะแต่นี่คือครั้งแรกที่กินแล้วแบบชอบมาก
สรุปว่าเมนูนี้
สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับ
โอมครับที่กลางเวทีเลยครับ
ต้องแวะไปที่ร้าน
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตของโอมได้ทราบว่าวิธีคิดเขาเป็นอย่างไรวิธีเพิ่มมูลค่าให้ปลาไทยของเขานั้นเป็นอย่างไรทั้งสามท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
โอมครับขอบคุณที่มา Super 100 ครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้เราได้พลังบวกจากโอมเยอะมากชอบมากที่โอมบอกว่าต้องทำไปเรื่อยๆเราต้องไม่หยุดหลายๆคนพอล้ม แล้วก็หมดกำลังใจแล้วไม่เอาละ แล้วก็หยุดก่อนจนเรายังไม่ถึงจุดที่เราฝันไว้เลยแต่เราหยุดก่อนแล้วเพราะเราไม่ไหวเราเหนื่อยเราหมดกำลังใจแต่โอมไปเรื่อยๆจนถึงวันนี้ ที่ ผมคิดว่าการได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบอ่ะ มันเป็นพรอย่างหนึ่งในชีวิตนะเพราะมันเป็น hobby ที่เราชอบได้ทำงานด้วยและได้มอบความสุขให้กับคนที่กินอีกอย่างที่ชอบมากคือได้ช่วยชุมชนคนไทยด้วยช่วยปลาไทยด้วย ขอบคุณที่มาแบ่งปันกำลังใจให้กับพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลยนะคะทำแล้วไม่ได้แค่ตัวเองนะเพื่อชุมชนด้วยนะพวกเราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
โอมครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวสู้ชีวิตของโอมเรื่องราวความฝันของโอมที่มีต่อปลาไทยในการยกระดับปลาไทยให้เข้าสู่ระดับโลกรวมถึงความรู้สึกที่โอมอยากจะตอบแทนให้กับชุมชนและผู้ใหญ่ King Power ทราบทาง King Power ภูมิใจในโอมมากนะครับแล้วก็ King Power เชื่อมั่นในพลังคนไทยว่าถ้าคนไทยตั้งใจทำอะไรแล้วเราสามารถไปสู่ความสำเร็จได้โอมคือหนึ่งในนั้นนะครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณความฝันให้โอมไปซื้อถังน้ำแข็งให้กับชุมชนบ้านสังกาอู 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
โอมครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จพี่ซุปเชื่อว่าโอมผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะแล้วก็มีหลายๆคนที่อยู่เบื้องหลัง ในวันที่ทั้งโอมสำเร็จแล้วก็ในวันที่โอมเหนื่อย วันนี้ครับถ้าสื่อสารความรู้สึกได้โอมอยากพูดกับใครที่สุดครับ
มีจริงๆมีพี่คนหนึ่งก็ผมก็นับถือเหมือนพี่ชายนะครับก็คือเคยเป็นหุ้นส่วนร้านดงบุหรี่ที่ไฟไหม้มานี่แหละครับ ก็เขาก็เป็นคน จุดประกายให้ไอเดียของผมให้กับผมแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับผมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ธุรกิจแรกทำอาหารแช่แข็งแล้วก็ มาขายปลาออนไลน์แล้วก็มาเปิดร้าน Fishmonger พี่เขาชื่อพี่เดย์ครับ ผมก็เคารพเหมือนพี่ชายคนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่เดย์มากๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้ผมฮึดสู้ตลอดเวลาขอบคุณมากครับ
โอมครับวันที่พี่ซุปไปที่ร้านโอมโดยบังเอิญ
ครับ
พี่ซุปรู้สึกทึ่งนะพี่ซุปรู้สึกทึ่งว่าเฮ้ยปลาไทยทำเมนูแบบสากลแบบนี้ได้เหรอแล้วก็น้องที่ร้านบอกว่าจุดเด่นคือปลาทุกชิ้นคือปลาไทยและต้องการเพิ่มมูลค่าและยกระดับคุณค่าของปลาไทยก็รู้สึกดีใจว่ามีเด็กรุ่นใหม่สร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆในบ้านเรานะวันนี้ได้เจอตัวจริงได้ฟังเขาพูดได้ฟังเขาคิดได้เห็นฝีมือเขายิ่งรู้สึกภูมิใจและเชื่อว่าสิ่งที่โอมทำเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจกับเด็กรุ่นหลังนะครับทั้งอุปสรรคที่ผ่านมาและความสำเร็จที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับขอบคุณมากจริงๆที่มารายการวันนี้ครับนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยของเราจาก Fishmonger ครับขอบคุณโอมมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับว่างๆจะไปเยี่ยมที่ร้าน
ครับผม
อารีนะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ได้เลยครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ
ขยายเวลาอัจฉริยะ ขยายเวลาความฝัน
โอ้เจ๋งเจ๋งแน่ละเจ๋ง
ขยายเวลาความประทับใจ
สร้อยชิ้นนี้บังเขาไม่น้อง แทนสร้อยที่บังเคยขาย
Super10 Super100 เวลาใหม่ 16:45 น.เริ่มเมษายนทางช่อง Workpoint